คนใกล้ชิดของผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตาออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเธอได้จรดปากกาเซ็นใบหย่ากับสามีจิน จรินแล้วหลายคนยังคงจับตามองสำหรับประเด็นครอบครัวของสาวสวยมากความสามารถหนิงปณิตากับสามีจินจริน ที่ยังคงคาราคาซังหลังฝ่ายชายเอ่ยปากขอหย่าแต่ยังไม่ยอมมาเซ็นใบหย่าขณะที่ด้านหนิง เองก็เดินหน้าฟ้องร้องมือที่สามโดยก่อนหน้านี้ได้ออกมาเผยและอัปเดตถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า ศาลรับฟ้องแล้วและจะขอใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองหนิงยอมลดข้อตกลงไม่เอาเงินสิบล้านก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลในสัญญาข้อตกลงหนิงจินก่อนหย่าซึ่งข้อตกลงนี้มีทั้งหมดหก ข้อด้วยกันโดยเรียกร้องขอรถบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่สามีจะเป็นฝ่ายออกไปแต่ยังมีสิทธิในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติ ทั้งสองจะเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิตค่าเรียนทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้าน และสามีจะต้องโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้ลูกสาวเมื่อถึงแก่มรณกรรม ต่อมาด้านของหนิงปณิตาได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ในรายการคุยแซบโชว์ว่าตนยอมลดข้อตกลงเหลือเพียง สองข้อเท่านั้นมีการตกลงกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบหก แต่ยังไม่มีการมาพูดมาเคลียร์อย่างที่หนิงพูดไว้ตอนออกมาเปิดใจผ่านสื่อหนิง เลยบอกว่าอย่างนั้นขอแค่เรื่องบ้านและเรื่องค่าเล่าเรียนของลูกเท่านั้นเรื่องเงินสิบล้าน รถเบนซ์รถเอาผาดเดี๋ยวไปหาผ่อนของตัวเองได้ขอแค่สองอย่างก็ยังไม่มาเคลียร์ รอแล้วรออีกก็ยังไม่มาด้านสามีและครอบครัวสามีก็ยังนิ่งอยู่โดยหนิงพยายามขอร้อง ให้ออกมาจัดการเรื่องดังกล่าวคนใกล้ชิดเผยหนิงจินเซ็นใบหย่าแล้วล่าสุดมีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวคนสนิทของหนิงปณิตาที่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในการหย่าครั้งนี้หนิงไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาวเนื่องจากฝ่ายชายไม่ยอมตกลงอะไร ขณะที่ครอบครัวฝ่ายชายเองที่ไม่อยากให้มีการหย่าเกิดขึ้นก็ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามสำหรับรายละเอียดและข้อเท็จจริงต่างๆคงต้องรอให้ทางหนิงจิน ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองต่อไป